สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้นะครับเนาะก็เกิดมหกรรมการหิวแสงนะครับเนาะ อ่าน่าจะเป็นช่างศอกนะพี่น้องได้ออกมาพูดนะครับเนาะในเรื่องนี้นะครับได้ออกมาถาม ในวันนั้น ว่ามีการตีจริงหรือเปล่า เจ็บหรือเปล่าใช่หรือไม่แบบนี้ใช่ไหม นะ เอออยากมาก่อวอร์ดอยากก่อประเด็นครับอยากก่อเรื่องก่อราวไงครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากให้มีกระแส นะครับในทั้งทางที่มันจบไปแล้ว จะเอามาพูดทำไมใช่ไหมล่ะ จะมาพูดทำไม ในวันที่เขาลำบาก เออในวันที่เขาลำบาก เขาไม่มี นะครับนะมีแต่ เอฟ ซี ฝ่ายนี้นะได้ไปอยู่กับเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น เด็กก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การอบรมบ่มนิสัยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เหน่งเมเดนะครับน้องพี่ลอม อ่าแล้วก็หลายๆคนนะครับที่คอยนะครับดูแลเอาใจใส่นะครับรักเหมือนลูกเหมือนหลานของตัวเองไม่ว่าจะเป็น ที่สำคัญคืออะไรครับ พ่อพระเอกกับแม่นางเอกคือลุงกับป้านี่แหละครับนะ เพราะอะไรครับเป็นหลานเขาอยู่แล้วเขาเลี้ยงดูอยู่แล้วครับผมนะ ไม่ว่าจะรับส่งไปโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านี่แหละครับนะ อ่าการที่ลืมตาอ้าปากได้มีทุกวันนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าอยากให้ลุงหว่างคิดดีๆนะ อ่าคนที่ออกมาพูดนะครับเนาะที่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรนะ อ่าจริงอยู่ครับเป็นญาติพี่น้องกันนะไม่มันสมควรที่ออกมาพูดนะตัวเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขามากมายนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเงินนี่ครับสำคัญนะครับนะ อ่าเงินนี่สำคัญไม่ว่าจะเป็นถีบหัวยันติงกันออกมานะครับเรื่องเงินนะครับนะ อ่าถ้าจนนะครับถ้าไม่มีแล้วนะ อ่าเขามีเขาก็ไม่ให้เรานะครับแล้ว เอฟ ซี ล่ะเขาเป็นใครเขาถึงช่วยเหลือเรา ต้องคิดถึงจุดนั้นนะครับนะ ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราด้วย ทำไมเขาถึงช่วยเหลือเรา นะครับนะ เออทำไมเขาถึงช่วยเหลือเราไม่ใช่ที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราเลย นะครับนะ อืมนะครับเพราะอะไรเขาถึงช่วยเรา เขาสงสารเราสงสารเด็กไงครับ นะ เมื่อก่อนน้องตองไม่พูดนะครับไม่พูดไม่อะไรกับใครนะ อืมนะครับนะ อ่าก็มีอะไรช่วงนั้นก็มี เอฟ ซี เนาะ ก็ไปซื้อเสื้อผ้ากันที่โรบินสันนะครับอ่าตอนทำบ้านหลังเขียวนะครับเนาะ ก็ไปหลายคนมีพี่แดงแมงทับภูเนาะพี่บ่างก็มีผมนะครับพี่น้องก็มีน้องตองเจ้าคุณเนาะไปเนาะ นะครับพากินข้าวกินอะไรกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เห็นเด็กนะครับได้ออกมาเปิดหูเปิดตาเข้าเมืองเข้านานะครับนะ เด็กก็ มีพฤติกรรมที่ร่าเริงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมจริงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะส่วนผมก็สงสารเด็กนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมผู้ใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกครับนะ การที่เข้าไปอยู่นั่นนะครับเข้าไปอยู่นู่นนะครับชีวิตดีขึ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด็กก็มีการพัฒนานะ การเข้ากับคน การวางตัวนะครับเมื่อเจอคน การไหว้การอะไรใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี มีคนบอกใช่ไหม มี เอฟ ซี ส่งเสื้อผ้าตัวสวยๆให้นะ อ่า มีคนคอย support นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ไม่ว่าจะเป็นการรำการอะไรก็มันก็มีรายได้ใช่ไหมล่ะ อยู่บ้านจะไปหากินอะไรครับ เออจะไปหากินอะไรรับจ้างวันละสามร้อย สามร้อย เข้างาน สองโมงเลิกงานห้าโมงเย็น อ่า นะครับทำงานเป็นกะเป็นเวลานะงานก็คืองานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำแบบนี้ไม่ได้นะ นะครับนะ อืม นะครับจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะครับนะ อ่าคือญาติพี่น้องนะครับเนาะโดยที่ตัวเองไม่รู้เรื่องตัวเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขานะ เอ่อ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ฝ่ายนี้นะครับที่คอยช่วย นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เทพื้นให้นะครับนะ อ่าก็ไปเทให้อ่าลุงหว่างนะครับก็ผมนี่แหละครับไปเทให้นะ นะครับก็ เอฟ ซี น่ะอีดูสงสารนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะครับทำงานก็ทำงานด้วยกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ผมไม่ก็ไม่นึกว่าลุงหว่างจะมาพูดแบบนี้นะครับเนาะ ส่วนมาก็จะเป็นญาติเราออกมาก่อวอร์ดนะก่อประเด็นนะครับเนาะ ออกมาก่อวอร์ดก่อประเด็นนะครับมาพูดนะครับนะ เรื่องราวตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจะมาพูดทำไม เมื่อก่อนทำไมไม่ออกมาพูด ใช่ไหมล่ะ เออในวันที่เกิดเหตุทำอะไรนั่งกินกาแฟไปทำงานเมื่อก่อนทำไมไม่ออกมาพูด อืมอยากหิวแสงบอกหรือยังไงครับ อ่าเป็นอย่างยังเบาๆ มันเป็นยังไงยังไง คนที่อยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดมันเป็นยังไง เด็กมันอยู่ตรงไหนจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ทำไมไม่ออกมาพูด ออกมาพูดทำไมตอนนี้ ฮะ อืมออกมาพูดทำไมตอนนี้ครับผมนะ ออพอออกมาแล้วอยากซ้ำเติมเขา อยากกล่าวหาเขา อยากใส่ร้ายใส่ความเขาแบบนี้หรือเปล่าจริงหรือไม่ นะ นะครับนะควรคิดควรไตร่ตรอง นะครับนะมีชีวิตที่ดีขึ้น การที่มาถ่ายทำเขาตั้งแต่ที่ไม่ได้ไปอยู่ในทุ่งนากับเขาก็มาอยู่นี่ นะครับนะ มาอยู่นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาถ่ายคลิปมาถ่ายทำชีวิตเขา นะ เขาก็ให้โอกาสนะครับได้ถ่ายเนาะก็มี เอฟ ซี สนับสนุน นะครับเนาะ ฝ่ายนู้นอีหยวกได้ออกมาช่วยอะไรครับเคยไปถ่ายมันไหม มันให้ถ่ายไหมครับ เออมันให้ถ่ายชีวิตมันไหม วันนั้นแหละครับที่อีหยวกออกมาพูดผมยังจำได้เลยนะว่าเป็นญาติกันแล้วผมว่าผมก็มาฟาดเลยครับญาติหาอะไรผมก็พูดแบบนี้นะ เวลาเขาเดือดร้อนทำไมไม่ช่วยเขา ทำไมไม่เอานั่นเอานี่ไปให้เขา เออทำไมไม่เอาหาอะไรไปให้เขากิน แม่นบ่ล่ะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> จะมาพูดอะไรตอนนี้ครับ จะมาก่อบอดอะไรตอนนี้ เมื่อก่อนคือเบาๆ อืมอยู่ยังไงกินกาแฟยังไงทำงานยังไง จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ทำไมไม่พูด จะมาพูดอะไรตอนนี้ เพื่ออะไร อยากมีแสงตอนนี้ใช่ไหม มันไม่มีหรอกครับนะ มันอยู่ขึ้นกระบวนการยุติธรรมหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะ อืมนะครับ อ่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะครับแล้วมันเป็นไปเป็นมายังไงก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจอยู่นะครับนะ มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะ อ่าแล้วอีหยวกมันอยู่ไหน แล้วใครอยู่บ้าง นะครับเนาะ อ่าสิ่งที่แน่ๆ น้องอยู่กับพี่สาว อ่าพี่สาวมันคงรู้ดีที่สุดจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ และจะไปถามใครครับ ไปถามหมามันก็เสือกปากไม่ได้พูดไม่ได้ <laughs> สิไปถามไผ จะออกมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับ ตอนนั้นอยู่กี่โมงเวลาแปดโมง ทานกาแฟอย่างนั้นเอง อ้าว พี่น้อง เอฟ ซี เตกี้คือเบาๆนะครับนะ <laughs> เออ คนที่รู้ดี ก็คือพี่สาว จริงหรือเปล่า อยู่เป็นคนสุดท้าย เออ บ่รับก็บอกให้รับอ้าวบาทนี้ครับมันก็แปลกแล้ว นะ บ่หลับก็บอกให้หลับบัดนี้อ้าวตาย พี่น้อง เอฟ ซี ก็คิดเอาครับผมบ่จะเว้าหลาย เว้าหลายสิว่าหนังผีครับผม นะเรื่องนี้ก็เหมือนกัน ออกมาถามพี่ชายตัวเอง เพราะอะไร อยากให้มีกระแสขึ้นมาอีกอยากให้กระแสโจมตีเขาอีกใช่ไหม มันจบแล้ว พี่ก็น่าจะพูดว่าเอาละเอาละพ่อแล้วมันจบแล้ว บ่เว้าละเอาละเอาละคือบ่เว้า แม่นบ่ถ้าคนมันรู้ความแม่นบ่ครับ เอาละบ่เอาละบ่ต้องเว้าบ่ต้องถามละ เขาก็มีบุญคุณกับกันอยู่บ่ต้องเว้าละบ่ต้องเว้าบ่ต้องเอ่ยละพอละ แม่นบ่ล่ะถ้าคนมันรู้จักความแม่นบ่ล่ะ ถ้าคนมันรู้ความเอาละเอาละบ่เว้าละ จะเว้าหลายจะถามหลายเพิ่นสิแม่นบ่ครับ ให้ข้อยเว้าจังไดครับนะ จะมาก่อวอดก่อประเด็นให้หนังแม่นว่าตัวทั้งทั้งที่ตัวเองบัดยามเงินทองก็บ่ได้ช่วยเขาแม่นบ่ล่ะ เออเขาไปยืมก็บ่ให้นะครับว่ามีปัญญาจ่ายกันบ่ว่า เออ นะ มีปัญญาจ่ายกันบ่ว่านั่นพี่น้อง เอฟ ซี ยามทุกข์มา ยามจนมีแต่คนเว้าใส่ ยามได้ไปใส่ครูบานานพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> นั่นล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นานพี่น้องทันทีครับบัดนี้ นะ อ่าจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะ จะมาจุดไฟอะไรจะมาราดน้ำมันเบนซินทำไมจะมาก่อวอร์ทำไม แม่นบอกครับนะจะให้คนเกลียดเขาไปเยอะกว่านี้ใช่ไหม อ่าคนเป็นพี่ก็น่าจะพูดบ่เว้าละบ่เว้าละพ่อละจบจบจบบ่เว้าละพ่อ อืม แม่นบ่ล่ะ เออถ้าจะไม่มีเรื่องมีราวไม่อยากมีประเด็นมีดราม่าใช่ไหมมันก็มีดราม่าแหละครับมันไปตอบอีกแล้วบัดนี้ นะ เออพยงพยานเขาก็มีอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมเขาก็ออกมา ตั้งโต๊ะแถลงออกมาพูดใช่ไหมล่ะมันมีสี่คนห้าคนเยอะกว่านั้นอีกอยู่ในนั้นนะครับนะ เออที่วันที่มีเรื่องมีราวมี ประดงประเด็นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาก็หยอก แต่หยอกบ่ได้เขาก็บ่หยอกดอกวันนี้ <laughs> อ่าแต่หนีไปหาตายเขาก็บ่หยอกดอกนะ อ่า ก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราวก็ก็เคยอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับเนาะเคยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนี่ก็มุงหลังคานี่ บ้านลุงนี่นะพี่วางขาก็มามุงด้วยนี่ กับลุงด้วยนี่ เนี่ยลุงก็พูดอยู่นี่นะ นะ ขึ้นไปมุ่งเลยลงบ่เป็นบาทนี่อ่า <laughs> แม่นบอกข้อยก็ถามแม่นเออแม่นอยู่ช่างตั้มน่ะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ให้เขาว่าจังไดซั่นน่ะเออคนเรามันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ อันนั้นปัจจกวอดครับบัดนี้น้องปัจจกวอดครับบัดนี้ จากสร้างประเด็นครับบัดนี้ <laughs> เออ อีงอก็งาบกับบัดนี้นั่นครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ <laughs> นี่แหละครับนะ เจ้าสิมีปัญญามาคืนค่อยเอ่อค่อยคืนอ้ายนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่น ขนาดพี่น้องได้นี่นะ ได้ เอฟ ซี ล่ะครับบัดนี้เขาเป็นไผ่เอาคือดีกับเฮาแท้ เฮ็ดงานซำนี้ก็สิมาบ่นสิมาจมจังซั่นจังสิว่ามันหนักหนาบ่คือบ่คิดว่าเขาซอยเฮา อ่าก็ตอบแทนความดีให้เขาเฮาก็ออกแฮงแม่นบ่ล่ะ ออกแฮงซอยเขาแม่นบ่ เออเขาก็อยากให้มาซอยพัฒนานี่ล่ะนะ อ่าจุดหลักจุดประสงค์เขาน่ะ เออมีหยังก็เฮ็ดซอยกันไปนี่ล่ะแม่นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าที่ เอฟ ซี เข้ามาสนับสนุนมาช่วยเหลือแทนที่จะตอบแทนบุญคุณ เอฟ ซี แม่นบ่ ทำความดี จมว่าเมื่อยจังสั่นเมื่อยจังซี่โอ้ยก็บ่จักคำเว้านั่นแหละเฮ็ดหยังสิบ่เมื่อยครับนะ นั่งหายใจทิ่มก็เมื่อยครับ นอนหลายก็เมื่อยครับนะ คนทำงานกับไม่ทำงานนะครับ เวลามันหมุนเท่ากันนะครับนะ อ่ามันหมุนรอบตัวเรานะครับนะเวลามันไม่เคยคอยใครนะ นอนอยู่ก็เวลาเท่ากัน คนทำงานก็เวลาเท่ากันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะ